ล่าสุดค่ะทางด้านของผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่แจ้งผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการในการเข้าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะนะคะการกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะค่ะ นายอมรรักษ์ชุมสายณอยุธยาผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ติดตามมาตรการการคัดกรองผู้โดยสารขาเข้ามีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ค่ะแจ้งผู้โดยสารให้ปฏิบัติตามมาตรการของทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่กำหนดให้ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ทุกช่องทางต้องกรอกข้อมูลลงในแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม ชนะเพื่อติดตามตัวซึ่งผู้โดยสารต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ทั้งนี้นะครับท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็ได้มีการยกระดับความเข้มข้นในการตรวจคัดกรองผู้โดยสารขาเข้าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับภายหลังที่เกิดการระบาดครั้งใหม่ของโรคไวรัสโคโรนาในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครกำหนดระยะห่างของผู้โดยสารในทุกขั้นตอนของการรับบริการโดยเฉพาะการเดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดและสามารถตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนหลังได้อย่างชัดเจนด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะยังได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขอนามัยของผู้ใช้บริการและผู้ปฏิบัติงานโดยมีการเพิ่มความถี่ค่ะในการเช็ดทำความสะอาดในพื้นที่ผิวสัมผัสต่างๆด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคขณะเดียวกันในส่วนของทางผู้โดยสารขาออกจากจังหวัดเชียงใหม่ยังคงขอความร่วมมือในการกรอกข้อมูลการเดินทางผ่านแอปพลิเคชัน เอ โอ ที App หรือการสแกน คิว อาร์ Code ณ จุดลงทะเบียนเพื่อเป็นประโยชน์ในการติดตามตัวและติดตามไทม์ไลน์ในบุคคลใกล้ชิดต่อไปค่ะ